เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนอยู่ในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต สถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ตั้งอยู่เลขที่ 53 ถนนชัยชุมพล ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ดูแลรับผิดชอบ 589.622 ตารางกิโลเมตร 9 ตำบล 85 หมู่บ้าน จำนวนประชากร 117,500 ราย
ผมพันตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลื่อนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง นโยบายของส่วนตัวที่ใช้ในการทำงานคือคนสำราญงานสำเร็จเพราะว่าได้สอดคล้องกับนโยบายของผู้บัญชาในส่วนของการประกันความยุติธรรมและความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนโยบายของท่านผบ.ตร.ได้นำมาใช้ที่โรงพักสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงเนื่องจากว่าเป็นนโยบายที่เน้นเรื่องการบริการประชาชน ในทั้ง5ด้านอย่างมีมาตรฐานสากล ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านป้องกันและปราบปราม ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีนะครับในการทำงานมาใช้อย่างเช่นโครงการ Police 4.0 นะครับได้มีการสแกนได้มีการติดตามการทำงานของเจ้าที่สายตรวจในการเข้าไปตรวจตาหรือระงับเหตุให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อเวลาเกิดเหตุและก็แจ้งมายังที่สภ.ได้อย่างรวดเร็วและก็ทั่วถึง ด้านการจราจรนะครับทางสภ.ทุ่งสงก็ได้ทำการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและกวดขันการจับกุม อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของความปลอดภัยในการใช้ถนน นำเอานโยบาย การสวมหมวกนิรภัย 100% ทั้งคนขับและก็คนซ้อน มาใช้อย่างจริงจังนะครับ เริ่มการ จับแล้วก็ปรับเสร็จแล้วก็แจกหมวกกันน็อกให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการทั้งนำในเรื่อง ของหลักรัฐศาสตร์และหลักนิติศาสตร์มาบังคับใช้ ด้านงานสืบสวนก็ได้มีการจัดให้มีการอบรม นำความรู้ใหม่ๆนะครับเนื่องจากว่าอาชญากรรม ในปัจจุบันเนี่ย จะอยู่ในโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทางสื่อออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นเราต้องก้าวทันพวกอาชญากรรมที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ตำรวจเราเนี่ยใช้นโยบายเชิงรุกในการปฏิบัติงาน โดยเข้าไปพบปะกับพี่น้องประชาชนตามหมู่บ้านตามบ้านเพื่อรับฟังปัญหาที่แท้จริงของประชาชนแล้วนำมาประชุมทุกภาคส่วนเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นตำรวจที่พึ่งของประชาชน ตำรวจยุคใหม่ใส่ใจประชาชน ตำรวจสภ.ทุ่งสง เราพร้อมที่จะทำงานและบริการประชาชนครับ
สำหรับแนวทางการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ภายใต้การบังคับบัญชาของ พันตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลื่อน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ตามหลักการทำงาน วิสัยทัศน์ที่ว่า คนสำราญงานสำเร็จ แบ่งออกเป็น5ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริการทั่วไปเป็นจุดประชาสัมพันธ์ติดต่องานให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการเน้นการต้อนรับอำนวยความสะดวกอำนวยความยุติธรรมและบริการบนสถานีตำรวจ ด้วยความรวดเร็วหรือ One Stop Service ไว้ในบริเวณเดียวกันการแนะนำประชาชนที่มาติดต่อราชการโดยมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้การดูแลต้อนรับ การดูแลรักษาความสะอาดดำเนินกิจกรรม 5 ส ภายใต้ห้องทำงานห้องควบคุมผู้ต้องหาอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะห้องน้ำของสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงได้รางวัลชนะเลิศโครงการประกวดสุดยอดห้องสุขาสถานีตำรวจแห่งปี 2560 เป็นครั้งที่ 2 รวมทั้งจัดให้บริการสำหรับคนพิการให้สามารถเข้าถึงการให้บริการอย่างสะดวก 2. ด้านการอำนวยความยุติธรรมทางอาญา การบริหารจัดการเกี่ยวกับงานสอบสวนคลี่คลายคดี ด้วยความรวดเร็วการจัดระบบการทำงานป้องกันปัญหาสำนวนสอบสวนค้างกวดขันการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวนเป็นไปตามกฎหมายระเบียบและคำสั่งของทางราชการ และหากประชาชนไม่ได้รับความยุติธรรมในการบริการเชิญพบผู้กำกับได้ทุกเมื่อ 3. ด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปรับปรุงพัฒนาระบบสายตรวจระบบตู้ยามและที่พักสายตรวจ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของประชาชนตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดค้นบุคคลและยานพาหนะอย่างสม่ำเสมอ และให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งมีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างป้องกันและปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกประเภทอย่างเฉียบขาด 4. ด้านการควบคุมและจัดการจราจร เน้นการควบคุมการจราจร แก้ปัญหาจราจรติดขัด และควบคุมอุบัติเหตุให้ลดลงในพื้นที่รับผิดชอบ ติดตั้งระบบจุดตรวจ ด่านตรวจ CCTV Mobile มาช่วยในการทำหน้าที่ไว้คอยระวัง และตั้งจุดตรวจ เพื่อบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนทำผิดกฎจราจรอย่างเหมาะสม การกวาดล้างจับกุมท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐาน เสียงดัง อันเนื่องมาจากการร้องเรียนของประชาชนว่า มีกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถเสียงดังรบกวนในพื้นที่ จัดกิจกรรมมอบหมวกนิรภัย ให้กับประชาชนทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ตามโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ของตำรวจภูธรภาค 8 เพื่อลดอัตราการเสียชีวิต การบาดเจ็บของอุบัติเหตุทางถนนจากการใช้รถจักรยานยนต์ 5. ด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากร ดูแลทุกสุขของผู้ใต้บังคับบัญชา จัดให้มีสวัสดิการเพิ่มเติม เช่น โครงการอาหารกลางวันฟรี การลงพื้นที่เยี่ยม ให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อรับทราบความเป็นอยู่ และรับฟังปัญหา การลงพื้นที่เยี่ยมป้อมตำรวจ การฝึกแถวของตำรวจ โครงการอบรมการยิงปืนทางยุทธวิธี เน้นความรักสามัคคีภายในหน่วยงาน มีการมอบรางวัลจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มกำลังความสามารถ และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีของคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ หรือกกตร.เข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามการทำงานเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
ผมธีรพลรัตนปริคนครับประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานของตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงนะครับหรือเรียกสั้นๆว่ากตตรนะครับกตตรเรานะครับก็เหมือนคนกลางนะครับระหว่างตำรวจกับประชาชนนะครับคือกตรเนี่ยทำอย่างไรให้ประชาชนนะครับเข้าใจบทบาทหน้าที่นะครับของตำรวจนะครับและทำอย่างไรให้ตำรวจนะครับได้เข้าใจนะครับวิถีชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตของประชาชนนะครับเพื่อให้การกระบวนการการใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยไปเป็นอย่างราบรื่นนะครับสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงเองนะครับโดยท่านพันตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลื่อนนะครับผู้กำกับสถานีซึ่งท่านได้เข้ามารับตำแหน่งในคำสั่งที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้เข้าร่วมประชุมกับกตตรนะครับในการแสดงท่านได้มาแสดงวิสัยทัศน์นะครับ วิธีการทำงานของท่านนะครับที่ท่านจะมา บริหารสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงนี้นะครับและท่านได้ดำเนินการไปแล้วในหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสวัสดิการนะครับข้าราชการตำรวจนะครับให้อยู่ดีขึ้นนะครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งการให้ข้าราชการตำรวจภายใต้กำกับดูแลของท่านนะครับได้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับให้เป็นที่พึ่งนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับและในส่วนของการ พัฒนาความทันสมัยนะครับ ท่านก็ได้นำ CCTV Mobile นะครับมาใช้ในการตั้งด่านตรวจต่างๆ หรือการประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ และการพบปะประชาชนนะครับในส่วนของผู้นำชุมชนต่างๆนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมนะครับหลายๆภาคส่วนท่านได้พบปะได้ทำความเข้าใจนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ และโดยเฉพาะโครงการ สวมหมวกกันน็อก 100% ที่ผ่านมานี้ท่านก็ได้ระดมนะครับสภาพกำลังของท่านเองนะครับภาคีเครือข่ายของท่านนะครับในการที่จะมาแจกหมวกกันน็อกนะเพื่อรณรงค์นะครับการสวมหมวกกันน็อก ครับทำให้ผมมั่นใจนะครับว่าสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงนะครับภายใต้การบริหารงานของท่านพันตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลือดนะครับผู้กำกับสถานีเนี่ยจะดูแลพี่น้องประชาชนและเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในเขตอำเภอทุ่งสงเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ
นี่เป็นความมุ่งมั่นและตั้งใจ ของสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ภายใต้การนำของพันตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลื่อน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ในการพัฒนาสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง เพื่อให้ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการมีความรู้สึกอบอุ่นได้รับความเป็นธรรมและเป็นที่พึ่งของประชาชนชาวทุ่งสง เพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างแท้จริง